ย้ายเมืองหลวงออกไป กรุงเทพอยู่ที่เดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่างทุกอย่างก็ยังทำเหมือนเดิมแต่อนาคตจากนี้ไปจะต้องไปสร้างใหม่ที่อื่นไม่ใช่สร้างทับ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 กันในกรุงเทพอีก50ปีข้างหน้ามันจะจมน้ำเราไม่ต้องไปยึดติดกับมันหรอกเราไปย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ได้อีก100ปีข้างหน้ามันเกิดขึ้นแน่นอนใครก็มองออกครับเพราะกรุงเทพจะมีปัญหามหาศาล1รถติด2น้ำท่วมแผ่นดินทรุดความแออัดคือถ้าคุณย้ายคนออกไปสิ่งที่ตามมาคือการแก้ไขก็ง่ายขึ้นกรุงเทพเป็นศูนย์กลางธุรกิจศูนย์กลางทุกอย่างของประเทศไทยเนี่ยถ้ามันเดี้ยงไปเมื่อไหร่ประเทศไทยก็เดี้ยงศึกษามากี่ครั้งแล้วอ่ะทำไมไม่มีแผนแม่บทออกมาเลยการย้ายที่ทำการรัฐบาลเนี่ยมันจะเสริมสร้างสิ่งที่เรียกว่าความเจริญกระจายสู่ภูมิภาคเรามองเห็นประโยชน์ของมันมหาศาลแต่ไม่ทำอะไรสิ่งที่ต้องทำคือ action นะครับผมเบื่อจะฟังพวกที่พูดแล้วไม่ทำเนี่ยดีบีซัวเถาสวัสดีครับภาพข้างหลังผมนี่มันเป็นเมืองน้ำเนาะ กรุงเทพจมน้ำเมื่อปี 2526 ผมเคยอยู่ในสภาพที่เห็นน้ำท่วมกรุงเทพแบบมโหฬาร แบบพายเรือกันเลยนะฮะแล้วก็สิ่งที่เจอก็คือในสถานที่ต่ำๆเนี่ยมันระบายน้ำไม่ออกนะฮะมันก็เลยอยู่สภาพนั้นน้ำขังอยู่ 20 วันนะฮะ ในสภาพที่ต่ำๆนะในถนนไม่เป็นนะครับแต่มันจะเจอที่เป็นแอ่งกระทะในกรุงเทพนะครับผมอยู่ถนนสุริวงศ์นะครับซึ่งเป็นบ้านเช่าที่ผมไปเช่าอยู่สมัยนักเรียนนะแล้วก็ผมก็เห็นน้ำมันไม่ระบายออกไม่ได้ นะฮะถึง20 วันแล้วก็อยู่กับมันนะด้วยความลำบาก สิ่งที่อยากจะบอกว่าแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นอีกหรือเปล่ามันก็เป็นอย่างนั้นบ่อยๆนะครับมันไม่ใช่ไม่เกิดมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเราควรจะเปลี่ยนที่อยู่ไหมในเมื่อที่นี่มันจมน้ำอ่ะนะฮะย้ายไปอยู่น่านไหมป่าเยอะดี <laughs> นะฮะมีบางคนก็บอกว่าไม่ต้องย้ายหรอกเมืองหลวงควรจะปรับปรุงการจัดการน้ำให้ดีขึ้นนะฮะแนะนำให้ปรับปรุงท่อระบายน้ำดูแลความสะอาดและก็จัดการระบบบริบาลน้ำให้ดีการย้ายเมืองหลวงมันเป็นเรื่องที่สิ้นคิด จริงๆแล้วผมจะแยกเป็น2ประเด็นเนาะประเด็นอันที่1ก็คือว่าเมืองหลวงไม่ควรจะอยู่ที่กรุงเทพอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวเนาะ มันควรจะเป็นที่ที่เป็นบริการบริหารราชการนะฮะที่สะอาดแล้วก็สะดวกแล้วก็เดินทางง่ายมีประสิทธิภาพสูง เราควรจะเปลี่ยนที่อยู่มันไปที่ดินอีกมากมายที่เราว่างแล้วมันเป็นการกระจายความเจริญกระจายรายได้และลดความแออัดนะฮะของกรุงเทพที่ไม่จำเป็นต้องมาเบียดอัดเบียดเสียดยัดเยียดกันอยู่ที่นี่นะฮะกรุงเทพมีปัญหาคือ1จมน้ำรถติดฝุ่นควันฝุ่นผงน้ำท่วมนะฮะการจราจรติดขัดมลพิษทางอากาศปัญหาน้ำท่วมการเสี่ยงจมน้ำ อะไรพวกนี้แล้วคุณจะอยู่ที่นี่ทำไมคือไม่ได้บอกให้ไม่อยู่นะครับจะอยู่ทำไม จำนวนมากย้ายให้มันน้อยหน่อยภาระมันจะได้น้อยหน่อยแล้วก็จะได้แก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้นถ้ารถมันไม่ติดมันก็จะมีปัญหาเรื่อง ที่เคยคุยกันก็คือมีการเบียดเบียนกันในเรื่องทางเท้านะเอาทางเท้ามาค้าขายอย่างเงี้ยฉะนั้นสิ่งที่อยากจะบอกว่าน้ำทะเลเนี่ยมันจะสูงขึ้น เรื่อยๆการทรุดตัวของแผ่นดินและภาวะโลกร้อนมันหนีไม่พ้นน่ะ ฉะนั้นประเทศอื่นๆเขาก็ย้ายทั้งนั้นนะฮะอย่าตื่นเต้นกับมันการย้ายเมืองหลวงเป็นสิ่งที่ดีมากเพราะมันลดความแออัดและมันเพิ่มประสิทธิภาพภาครัฐในการทำงานคือคนทำงานจะสบายขึ้นนะฮะประสิทธิภาพสูงขึ้นการเดินทางสะดวกขึ้นไม่มีคำว่ารถติดประเทศที่ไม่มีรถติดเยอะแยะมากมายมันมีประเทศที่รถติดก็คือประเทศที่ด้อยพัฒนาทั้งหลายนั่นแหละถ้าคุณพัฒนาแล้วเนี่ยคุณไม่อายเหรอรถติดก็คือด้อยพัฒนาไงนะฮะประเทศอื่นๆเขาก็ทำกันเมียนมาย้ายเมืองหลวงไปที่เนปิดอร์ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยเขาก็ย้ายไปบราซิลย้ายจากริโอเดเจเนโรไปที่บราซิเลียนนะฮะออสเตรเลียย้ายไปที่แคนเบรานะอินโดนีเซียย้ายไปที่นูซันดาราซึ่งปัญหาของอินโดนีเซียก็เหมือนกับประเทศไทยนั่นแหละคือปัญหาของน้ำท่วมนะฮะความแออัดเขายังฉลาดพอที่จะย้ายเลยกรุงเทพเป็นอะไรกรุงเทพเป็นเมืองหลวงที่ช้ำมากเลยแออัดมากเลยเป็นเมืองที่ไม่น่าอยู่มากเลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่แก้ไขนะฮะสิ่งที่อยากจะบอกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากที่น้ำท่วมกรุงเทพคือระดับน้ำทะเลครับไอ้น้ำเหนือที่ลงมามันไม่ได้ลงมาทุกวันหรอกครับมันลงมาเฉพาะตอนที่น้ำหลากใช่ไหมฮะแล้วมันก็กอบเวลาเดียวกันกับน้ำทะเลมันหนุนนะครับมันก็เลยทำให้น้ำมันขังอยู่ในกรุงเทพนี่แหละนี่คือสาเหตุจริงๆของมันวิธีแก้ไขมีไหมไม่มีครับมันเป็นธรรมชาตินะฮะที่ต้องเกิดขึ้นแน่นอนสมัยก่อนเขาถึงรู้ว่ามันมีช่วงน้ำหลากน้ำท่วมเนี่ยฮะแต่ว่า อนาคตเนี่ยมันจะหนักกว่าเดิมหมายความว่าอย่างไรดาวเทียม Satellite 6 มิเชลฟิลิก พบว่าระดับน้ำทะเล ปีที่แล้วเพิ่มขึ้น 0.59 เซน ตีว่า 60 เซนก็ได้ 60 เซนนี่เกือบเมตรนะครับเพราะที่ผ่านมานี่เขาคาดว่าจะเพิ่มแค่ 0.43 มันกลายเป็นเพิ่ม 0.59 อันนี้มันสิ่งที่อยากจะบอกว่ามันมีการบันทึกระดับน้ำทะเลตั้งแต่ปี 1993 ในช่วง 30 ปีที่ผ่านมาน้ำทะเลเพิ่มขึ้นตั้ง 2 เท่านะครับโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นทั่วโลกเนี่ย10 เซนนะครับใน จอยวิลิสนะฮะนักวิจัยนาซาบอกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยมันส่งผลจากการที่มีแก๊สเรือนกระจกเนาะทำให้มีการละลายของน้ำทะเลโดยเฉพาะแผ่นน้ำแข็งธารน้ำแข็งที่ละลายเร็วขึ้นเนี่ยมันทำให้ตกไปในน้ำทะเลนะครับแผ่นน้ำแข็งอาร์กติกละลายโดยเฉลี่ย 150,000 ตันต่อปีแผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์สูญเสียน้ำแข็งไป 270,000 ล้านตันต่อปี2แหล่งนี้แหละครับในสิ่งที่ทำให้ น้ำทะเลมันสูงนะฮะกรีนแลนด์ก็เคยฟังทรัมป์พูดบ่อยๆว่าจะเอากรีนแลนด์เพราะว่าน้ำแข็งที่กรีนแลนด์มันค่อยๆหายไปมันก็เลยโผล่แผ่นดินขึ้นมาไงครับสมัยก่อนมันใช้ไม่ได้เพราะมันมีน้ำแข็งเดี๋ยวนี้น้ำแข็งมันละลายปุ๊บมันก็เห็นแผ่นดินพอเห็นแผ่นดินมันก็มีค่าไงครับเพราะมันจะขุดแร่ธาตุได้ละอยู่อาศัยได้แล้วตามข้อมูลของหอสังเกตการโลกเนี่ยบอกว่าตอนนี้แผ่นน้ำแข็งกรีนแลนด์เนี่ยมีน้ำหนักประมาณหอไอเฟล 26,000 หอเนี่ยกำลังละลายลงสู่น้ำทะเลอย่างรวดเร็วนะครับมันก็เลยทำให้มี สิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างนึงก็คือว่าไอ้ก๊าซเรือนกระจกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดความร้อนสะสมขึ้นมามากๆแล้วมันก็ทำให้น้ำทะเลนั้นอุ่นขึ้นไงพอน้ำทะเลอุ่นขึ้นมันก็ทำให้น้ำแข็งละลายไงนี่คือสิ่งที่เรียกว่าการดูดซับความร้อนจากมหาสมุทรไปทำให้น้ำแข็งมันละลายนะสหประชาชาติเตือนว่าน้ำทะเลสูงขึ้นเนี่ยมันมีผลต่อผู้ที่อยู่ในชายฝั่งทะเลทั้งหมดโดยเฉพาะพื้นที่ชายฝั่งที่ต่ำของอินเดียบังกลาเทศจีนและเนเธอร์แลนด์เอ๊ะไม่มีประเทศไทยวะประเทศไทยปลอดภัยหรือไง ไม่ใช่ครับประเทศไทยมันเล็กเกินไปคนอื่นจะพูดถึงไงคือมันมีผลทั่วโลกแหละแต่ว่าสิ่งที่มันมีผลทั่วโลกมันก็มีผลต่ออ่าวไทยเหมือนกันนะฉะนั้นแผนการย้ายเมืองหลวงเนี่ยมันด้วยเหตุผลคือกรุงเทพเสี่ยงจมน้ำเป็นข้อที่1เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งการทรุดตัวของแผ่นดินก็เป็นเหตุผลข้อที่2เนาะระดับน้ำทะเลสูงขึ้นก็เป็นเหตุผลข้อที่3เนาะฝนตกหนักน้ำท่วมจากเหนือเนี่ยน้ำมันหลากมากขึ้นน่ะก็คือเหตุผลข้อที่4เนาะแล้วก็เหตุผลสุดท้ายคือน้ำทะเลมันหนุนเข้ามาลึกเข้ามาในแผ่นดินเรื่อยๆเพราะไอ้น้ำที่เกิดจากการละลายของน้ำแข็งนั่นแหละสิ่งที่เราน่าจะทำคือย้ายเมืองหลวงออกไปเราไม่ได้ย้ายกรุงเทพนะครับเราย้ายเมืองหลวงออกไปกรุงเทพอยู่ที่เดิมทำเหมือนเดิมทุกอย่างทุกอย่างก็ยังทำเหมือนเดิมแต่อนาคตจากนี้ไปจะต้องไปสร้างใหม่ที่อื่นไม่ใช่สร้างทับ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 กันในกรุงเทพนี่คือเหตุผลที่เข้าใจตรงกันไหมฮะอย่าสร้างสิ่งใหม่ๆเข้ามาในกรุงเทพ เพราะอีก50ปีข้างหน้ามันจะจมน้ำเรามามองไหมครับว่าการย้ายเมืองหลวงก่อนหน้านี้มันก็มีการพูดกันบ่อยๆนะครับที่ว่าจอมพลป.จะย้ายไปเพชรบูรณ์ไปลพบุรีพลเอกชวลิตจะย้ายไปฉะเชิงเทราทักษิณจะย้ายไปนายกนครนายกมีการพูดถึงว่าจะเสนอเมืองหลวงใหม่ๆตอนนี้มีการเสนอโคราชซึ่งผมก็ไม่มีความเห็นอะไรมากกว่าว่าไม่เห็นด้วยหรือเห็นด้วยก็คือมันก็ดีนะฮะมันก็ไม่แย่นะฮะแต่มันอาจจะไม่สิ่งที่ดีที่สุดคุณก็ไปศึกษาเอาแล้วกันนะฮะเพราะโคราชเองเนี่ยถ้ามันดีจริงเนี่ยมันก็คงจะอยู่เมืองหลวงตรงที่นั่นตั้งนานแล้วล่ะ แต่มันมีข้อเสียไงมันมีข้อเสียหลายอย่างที่มองออกแต่มันก็มีข้อดีหลายอย่างนะคือมันหลีกเลี่ยงน้ำท่วมได้ถาวร 1,000,000%ไงเพราะว่ามันคงไม่ท่วมไปถึงที่ราบสูงโคราชในพันปีหรอก <laughs> ถ้าคุณกะจะอยู่ที่นั่นสักพันปีเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมไปถึงที่โคราชหรอกแต่ใน100 ปีเนี่ยคือคนในอดีตเขาไม่ได้คิดถึงเรื่องน้ำท่วมว่าโลกร้อนอะไรหรอกเขามองไม่ออกนะฮะดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรุงเทพมันเหมาะสม ในอดีตเพราะเหตุผลก็คือเขาใช้ทางน้ำในการคมนาคมนะฮะเขาก็เลยต้องอยู่กับน้ำไงแต่ตอนนี้ <laughs> เราไม่ได้อยู่กับน้ำเราอยู่กับถนนเราต้องการดินแห้งๆนะฮะฉะนั้นเราควรจะย้ายไปอยู่ที่แห้งๆครับคือคุณมองไม่ออกเลยว่าสมัยคนสมัยก่อนเขามาอยู่อยุธยามาอยู่ธนบุรีมาอยู่กรุงเทพนี่เพราะว่ามันมีน้ำเยอะเขาต้องการใช้ทางสัญจรน้ำเหมือนเมืองซูโจวเหมือนเมืองหังโจวในประเทศจีนน่ะทุกหนทุกแห่งเต็มไปด้วยน้ำนะฮะเป็นเมืองแห่งน้ำจริงๆกว่าเราตั้งเยอะถ้าคุณไปเมืองพวกนั้นนะของเมืองจีนนะคุณจะรู้ว่ากรุงเทพเล็กนิดเดียวอะในเรื่องของการคมนาคมทางน้ำนะจาการ์ตาก็ย้ายเมืองหลวงนะปัจจุบันเนี่ยมันมีปัญหาคือจาการ์ตาจมลงในอัตราที่ประมาณ15เซนต่อปีตอนนี้จาการ์ตาจมลงไป 40% ต่ำกว่าระดับน้ำทะเลนี่มีสารคดีไปดูครับจาการ์ตานี่จมโหแล้วเขาก็มีเงินเตรียมไว้แล้วครับ1 ล้านล้านในการที่จะย้ายเมือง จากที่เดิมที่เกาะชวาไปที่กาลีมันตัน ตะวันออกบนเกาะเบอร์เนียวห่างจากจาการ์ตาไป 1,200 กิโล อันนี้ก็เป็นวิสัยทัศน์ของเขาเนาะเขาต้องการย้ายเมืองไปไกลๆเลยเพราะเหตุผลก็คือว่ามันแออัดเกินไปไงชวา คุณเคยเห็นเกาะชวาไหมเป็นเกาะที่หนาแน่นที่สุดในโลกเกาะเกาะเดียวอยู่กัน120 ล้านคน ทุกหัวระแหงมีแต่คนนะ เกาะไม่ใหญ่เลยนะครับแต่อยู่กัน120 ล้านน่ะเขาก็เลยคิดว่ามันมีเกาะเยอะมากของอินโดนีเซียเนาะเขาก็ย้ายไปให้มันไกลเลยเพื่อให้คนย้ายไปอยู่ไกลๆแล้วก็จะได้เป็นศูนย์กลางของการปกครองพื้นที่เนี่ยเขาก็สร้างให้ใหญ่มากเลย 2,560 ตารางกิโลเมตรใหญ่กว่ากรุงเทพเท่าหนึ่งกรุงเทพประมาณ 1,600 เขาก็ใช้เงินมหาศาลนะฮะรองรับผู้คน2ล้านคนใช้เงินประมาณ1ล้านล้านบาทไทยนะฮะเนี่ยคือสิ่งที่อยากจะให้มองว่าในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆเนี่ยการสร้างเมืองในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาใช้วิธีง่ายๆคือซื้อที่ดินมานะฮะแล้วก็ตัดซอยเป็น แผนผังขึ้นมาตามหมากรุกขึ้นมานะฮะแล้วก็เอาพื้นดินพวกนั้นนะมาประเมินราคาแล้วก็ลงทุนสาธารณูปโภคต่างๆนะแล้วก็ขายออกไปให้เอกชนมาตั้งอันนี้เราก็สามารถทำอย่างนั้นได้นะฮะเสร็จแล้วก็ตั้งเป็นฐานที่ราชการต่างๆนะฮะเสร็จแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเอกชนมาลงทุนนะฮะซึ่งการที่รัฐบาลให้ทุน 20% เนี่ยที่เหลือให้เอกชนลงทุนเนี่ยผมว่าเป็นไปได้นะครับ การลงทุนเนี่ยมันจะเป็นการลงทุนระยะยาวในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเช่นสนามบินนะฮะอพาร์ตเมนต์อาคารรัฐบาลนะฮะการย้ายข้าราชการสัก 200,000 คนไปอยู่ก่อนนะฮะแล้วค่อยๆปรับปรุงเมืองหลวงให้มีประสิทธิภาพนะฮะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะย้ายการเป็นศูนย์กลางการราชการไปก่อนนะฮะเสร็จแล้วก็เชื่อมโยงศูนย์ราชการนั้นกับ กรุงเทพนะฮะที่เดิมแล้วค่อยๆทำค่อยไปเพราะว่าตอนนี้โคราชก็น่าเหมาะสมในแง่ของการคมนาคมเพราะมันไม่ไกลมากนัก250กิโลจากกรุงเทพนี่เหมาะสมนะฮะในการกระจายรายได้กระจายความเจริญแล้วก็มันมีเส้นทางที่ความเร็วสูงที่เราจะทำอยู่แล้วแล้วก็มีทางด่วนที่เราทำอยู่แล้วนะครับมันก็จะทำให้ ทุกอย่างมันสำเร็จด้วยความรวดเร็วนะฮะโดยไม่ใช้เงินมากนักนะฮะคือการใช้เงินเนี่ยมันค่อยๆใช้นะฮะแล้วมันมีการลงทุนระยะยาวที่ทำให้เขาเรียกว่ามีการวางผังต่างๆให้สำเร็จภายใน100 ปีก็ไม่ใช่สิ่งที่ยากเพราะมันก็กระจายการลงทุนไปสิ่งที่เราทำได้คือกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนะฮะถ้าเราต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจเราก็ลงทุนเยอะๆนะฮะการลงทุนในโครงสร้างสาธารณูปโภคเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่ดีที่สุดนะเพราะมันเป็นการเพิ่มผลผลิตนะฮะและเป็นการลงทุนที่ทำให้กระตุ้นให้การมีการบริโภคภายในมันดีทุกอย่างเลยทำไมรัฐบาลฉลาดคงคิดได้ไหมแค่การกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการลงทุนเนี่ยสร้างเมืองใหม่เนี่ยเมืองหลวงใหม่เนี่ยดีกว่าเอาเงินไปแจกล้านเท่าผลประโยชน์มันบังตาคนเนี่ยเพราะว่าเหตุผลว่าถ้ามีการย้ายเมืองหลวงออกไปจริงเนี่ยที่ดินในกรุงเทพจะไม่แพงมากนักนี่คนบางคนจะเสียผลประโยชน์ไงมันดีต่อคนส่วนรวมนะที่ดินมันไม่ควรแพงเกินไปไงเพราะถ้าย้ายสิ่งที่เรียกว่าความจำเป็นที่อย่างออกไปเนี่ยที่ดินกรุงเทพก็จะโล่งขึ้นคนที่อยู่ปัจจุบันก็จะสามารถมีบ้านมีอะไรได้ง่ายขึ้นแล้วการกระจายตัวของประชากรก็จะดีขึ้นเพราะบ้านเราที่ดินเรามีเยอะนะฮะแต่เราไม่ใช้ประโยชน์มันเท่านั้นเองเราบริหารไม่เป็นไง นะแผนการการแก้ปัญหาการจมกรุงเทพก็จะสามารถทำได้นะฮะโดยการลงทุนมหาศาลในการสร้างเขื่อนนะฮะซึ่งกรุงเทพก็ไม่จมน้ำหรือจะจมน้ำ <laughs> เราก็ตอบไม่ได้เนาะเพราะการลงทุนเรื่องการทำเขื่อนมันไม่ใช่เงินน้อยๆแล้วมันไม่ได้ทำง่ายๆนะฮะและอนาคตสถานการณ์การที่น้ำมันสูงมันจะสูงเท่าไหร่เราก็ไม่รู้มันทำไม่ได้ง่ายๆนะครับการสร้างเขื่อนถ้ามันทำง่ายเราก็ทำไปแล้วล่ะเราก็ไม่รู้ว่าการขยายโครงการต่างๆของภาครัฐเนี่ยมันสเปะสปะมันไม่มีแผนแม่บทต่างคนต่างทำมันเละตุ้มเป๊ะพอถึงเวลาจริงถึงเวลาที่น้ำมันท่วมจริงเราก็แก้ไม่ได้หรอกครับถ้าเราแก้ไม่ได้อย่างน้อยเรามีทางเลือกทางที่2ก็คือเรายังมีเมืองสำรองไว้นะฮะสำหรับการย้ายอย่างถาวรถ้ามันแก้ไม่ได้จริงๆคุณก็ต้องย้ายคนออกให้หมดนะหรือบางคนก็จมอยู่กับน้ำไปก่อนนะฮะเพราะมันน้ำการที่น้ำจมน้ำมันก็ไม่ทำให้คนตายหรอกครับมันแต่ว่าทำธุรกิจไม่ได้นะเราอาจจะต้องแก้ไขปัญหาคือปล่อยให้น้ำท่วมบางส่วนไปนะฮะแล้วสงวนไว้บางส่วนเหมือนหนังที่ผมเคยดูที่โตเกียวจมน้ำอ่ะ เขาก็พยายามที่จะรักษาบางส่วนของเมืองไว้ให้อยู่ได้แล้วปล่อยให้บางส่วนจมไปอันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นแน่ๆ คือผมอยู่ไม่ทันหรอกแต่ว่าผมจะบอกว่าลูกหลานเราอยู่เจอแน่กรุงเทพจะหายไปบางส่วนเรื่อยๆไอ้ที่บางส่วนหายไปนี่เขาจะไปอยู่ที่ไหน เนี่ยคือสิ่งโจทย์ที่ทุกคนต้องหาคำตอบให้ได้ว่าเขาต้องไปย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วก็เตรียมที่ใหม่ให้เขาย้ายไปอยู่สินะแผนการแก้ปัญหาการจมของกรุงเทพก็ต้องวางแผนตั้งแต่ตอนนี้คุณไม่เชื่อผมนะปี 2030 เนี่ย5 ปีข้างหน้าเนี่ยเราจะเจอหายนะจากการน้ำท่วมแน่นอนแล้วตอนนั้นค่อยมาร้องแร่แหกกระเชอกันว่าเฮ้ยทำไมไม่ป้องกันคลองก็ตันไปด้วยขยะท่อระบายน้ำก็ตันไปด้วยขยะไอ้ท่อระบายน้ำก็เล็กอย่างกับรูหนู <laughs> คุณไปดู ทางระบายน้ำของอเมริกาของมาเลเซียของสิงคโปร์มันโหมาฮือมามหาศาลคุณไปดูไอ้อะไรเขาเรียกอะไรที่เก็บน้ำอ่ะที่กักน้ำดิเวลาน้ำท่วมโตเกียวอ่ะเขาสร้างหอเก็บน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ใต้เมืองโตเกียวอ่ะคือถ้าฝนตกมาเมื่อไหร่เนี่ยน้ำทั้งหมดเนี่ยจะเอาไปเก็บไว้ใต้โตเกียวเพื่อรอระบายไปสู่มหาสมุทรคือบางทีมันระบายไม่ได้ไม่ทันไงคุณต้องหาหอเก็บไงหอเก็บมันใหญ่มากเลยเขาลงทุนเป็นล้านๆเลยเขายังลงทุนเลยเพราะเขารู้ว่าความเสียหายในการที่เกิดน้ำท่วมนี่มันมหาศาลมากกว่าหอเก็บที่ต้องเยอะทำไมคุณไม่สร้างหอเก็บเขาเรียกว่าแก้มลิงนั่นแหละใหญ่ๆไว้นะฮะก็โตเกียวมันไม่มีที่ไงเขายังลงทุนขุดไปใต้ดินไปสร้างหอเก็บเลยเพื่อระบายน้ำออกไปตอนที่มันน้ำท่วมอ่ะประเทศไทยเรามีที่ดินเยอะแยะยังไม่สร้างแก้มลิงเลยก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องคิดนะฮะว่าการย้ายเมืองหลวงมันไม่จำเป็นต้องย้ายเพราะว่าน้ำท่วมอย่างเดียวนะ มันย้ายเมืองหลวงเพราะว่าลดการแออัดนี่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดผมยกตัวอย่างให้ฟังนิดหนึ่งคืออิหร่านเล็งย้ายเมืองหลวงจากเตหะรานไปเมืองมักกราดอิหร่านกำลังพิจารณาย้ายเมืองหลวงเพราะเหตุผลก็คือความแออัดของประชากรในพื้นที่ เตหะรานนี่เป็นโคตรแออัดนะฮะฟาตานีโมฮาจารนีโฆษกรัฐบาลอิหร่านได้บอกว่าตอนนี้เรามีการคิดจะย้ายเมืองหลวงจากกรุงเตหะรานไปเมืองมักราดพื้นที่ทางฝ่ายในตอนใต้ของประเทศเนื่องจากเมืองหลวงปัจจุบันเผชิญความแออัดปัญหาความหนาแน่นของประชากรปัญหาการขาดแคลนน้ำนำไปสู่การย้ายเมืองหลวงทุกประเทศก็ย้ายทั้งนั้นแหละ ทำไมเมืองหลวงอยู่กรุงเทพนะก็เป็นเหตุผลเดียวก็คือว่าพระเจ้าตากสินนะฮะได้คิดว่าการที่จะค้าขายเนี่ยจะต้องมาอยู่ที่เมืองที่เรียกว่าเมืองกรุงเทพปัจจุบันนี้นะครับคนที่เลือกกรุงเทพไม่ใช่รัชกาลที่1นะครับเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรีนะครับเลือกที่จะอยู่ที่นี่นะฮะเมืองบางกอกนะฮะเพียงแต่เมืองบางกอกมันมี2ฝั่งนะฝั่งธนกับฝั่งบางกอกนะฮะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือฝั่งบางกอกเนี่ยก็เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างชาติที่เรียกว่าเวียดนามกับจีนนะฮะจะเป็นชนที่มาอยู่ที่นี่นะฮะซึ่งเป็นและเมืองทางฝั่งตะวันตกเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าเมืองราชการนะฮะ พูดง่ายๆว่าแบ่งส่วนกันนะ แล้วเราไม่ได้ย้ายไปไหนนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนเมืองไปไหนนะครับเมืองมันอยู่ที่เดิมนะครับเพียงแต่ว่าเปลี่ยนชื่อจากกรุงธนบุรีเป็นกรุงเทพนะฮะซึ่งเราก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันเป็นทำเลทองสำหรับการค้าขายทางทะเลนะฮะการค้าขายทางทะเลก็หมายความว่าในการที่จะออกสู่ทะเลมันง่ายนะฮะจากเมืองกรุงเทพเนี่ยนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากรุงธนบุรีเลือกนะฮะที่จะอยู่ที่นี่ด้วยเหตุผลที่ว่าไปอยุธยาไม่ได้แล้วสร้างเมืองใหม่ดีกว่าแล้วเมืองอยุธยามันใหญ่เกินไปดูแลยากพม่ามาตีมันดูแลยากนะฮะฉะนั้นเรามาสร้างเมืองเล็กๆที่อยู่ที่กรุงเทพหรือกรุงธนบุรีก่อนเพื่อจะดูแลตัวเองให้เติบโตต่อไปท่านเป็นวิสัยทัศน์ของท่านที่คิดเรื่องการค้าขายเนาะก็เลยคิดว่าจะตั้งอยู่เมืองให้มันใกล้ทะเลไว้ แต่ถ้าเราอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราคิดว่าเมืองกรุงเทพมันสะดวกในการค้าขายเราก็อยู่ต่อไปนะฮะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเพียงแต่ว่าเราควรจะย้าย เมืองราชการออกจากกรุงเทพเพื่อลดความแออัดเหมือนกับ อิหร่านบอกว่าการย้ายเมืองหลวงใหม่ไม่ใช่เรื่องที่แปลกประหลาดอะไรนะ เราดำเนินการย้ายเมืองหลวงจะใช้เวลาอีก30ปีนะฮะมันก็ค่อยๆย้ายกันไปนะฮะการดำเนินการจัดการตัดสินใจเรื่องนี้จะต้องอยู่ที่ผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญสาขาต่างๆไม่ว่าวิศวกรรมศาสตร์สังคมวิทยาหรือเศรษฐศาสตร์ มาร่วมกันค่อยๆย้ายคือเขาตัดสินใจจะย้ายแล้วครับแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเมืองไทยเราเนี่ยกรุงเทพขอให้ตัดสินใจว่าจะย้ายแล้วค่อยๆทำครับมันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีมากเลยได้ทุกอย่าง1ได้ลดความแออัด2ได้มีทิศทางที่ชัดเจนของประเทศนะครับในการที่จะ เสริมสร้างความเจริญสู่ภูมิภาคตอนนี้ละกรุงเทพเนี่ยคุณไปถามคนจีนเนี่ยมั่นกู่ซื่อไทกัวไทกัวซื่อมั่นกู่แปลว่าประเทศไทยคือกรุงเทพกรุงเทพคือประเทศไทยใครๆก็พูดแบบนี้คือมันเหมือนกันผูกขาดทุกอย่างไว้ที่นี่มันทำให้ทุกอย่างมัน ไม่ smooth ไม่แข็งแรงเพราะมันหัวใหญ่ ตัวลีบ เราต้องพยายามที่จะเสริมสร้างแขนขาเราให้ใหญ่ขึ้นมานะฮะการย้ายที่ทำการรัฐบาลเนี่ย มันจะเสริมสร้างสิ่งที่เรียกว่าความเจริญกระจายสู่ภูมิภาคคุณสังเกตดูประเทศอื่นๆสิเช่นออสเตรเลียเนี่ยซิดนีย์กับเมลเบิร์นนี่เจริญมากเป็นเมืองใหญ่สองเมืองเขาสร้างเมืองหลวงอยู่ตรงกลางกรุงแคนเบอร์รานะฮะเชื่อไหมมันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเพราะทำให้เมืองสองเมืองเนี่ยสามารถจะบริหารจากกรุงแคนเบอร์ราได้วอชิงตันก็ตั้งมาเพื่อเป็นเมืองหลวงเฉพาะเลยทำงานเฉพาะการบริหารราชการแผ่นดินเท่านั้นเอง หลายๆที่เป็นแบบนี้ครับแล้วคุณเชื่อไหมเมืองปักกิ่งเนี่ยเขาไม่ทำเศรษฐกิจนะครับเขาบริหารราชการอย่างเดียว เศรษฐกิจต่างๆนี่เขาไปอยู่ที่เมืองอื่นหมดเลยไม่ว่าเป็นเซี่ยงไฮ้ไม่ว่าเป็นเทียนจินนะฮะเขากระจายออกไปที่อื่นหมดเลยสังเกตดูนะครับว่าเมืองหลวงควรจะทำงานอย่างเดียวคือเป็นเมืองราชการไม่ควรเอามาปนกับสิ่งที่เรียกว่าเศรษฐกิจสังคม นะฮะหรือเมืองค้าขายจะแยกออกจากเมืองหลวงอันนี้คือสิ่งที่ทั่วโลกเขาทำกันนะประเทศไทยเรายังไม่ทำเพราะเหตุผลก็คือความเห็นแก่ตัวของคนบางคนไงถ้าคุณคิดถึงลูกหลานแล้วคิดถึงส่วนรวมแล้วคุณต้องแยกเมืองหลวงออกจากเมืองเศรษฐกิจให้ได้ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ในการบริหารประเทศชาตินะครับ ทุกท่านที่ฟังคลิปผมเนี่ยอยากจะบอกนิดนึงว่าผมพูดในนามความเห็นส่วนตัวเนาะผมไม่ได้มีอิงวิชาการอะไรแต่ว่าผมบอกว่าเฮ้ยเรามองเห็นประโยชน์ของมันมหาศาล แต่ว่ามีการพูดเรื่องนี้กันบ่อยมากแต่ไม่ทำอะไร สิ่งที่ต้องทำคือ action นะครับไม่ใช่การแต่พูดนะครับผมเบื่อจะฟังพวกที่พูดแล้วไม่ทำเนี่ยนะฮะเราติดตามต่อไปเขาว่าแผนที่ว่าจะย้ายเมืองหลวงหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือจะแก้ปัญหากรุงเทพจมน้ำเนี่ยโดยเฉพาะการเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมันจะมี การตัดสินใจอะไรออกมาไหมติดตามต่อไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ขอบคุณที่ติดตามชมครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง DB ซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร